พระเจ้าตากสินมหาราชตอนตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่า ไม่ทันไรก็มีสารเรียกให้กลับพอสดับสุดความสารก็พลันไหว รีบเตรียมตัวกลับกรุงศรีโดยเร็วไว หากช้าไปชาติจะแย่แพ้สงคราม กลับไปถึงพระราชาเอกทัตพระองค์ตรัสให้ป้องกัน กรุงสยามณการนี้พวกพม่ามาคุกคามพอปราบปรามกลับถูกโกรธเอาโทษทัน ยิงปืนใหญ่นางสนมก็โวยวาย รบเกือบตายกลับหมายฆ่าให้อาสัน ถูกวางโทษชั้นประหารเป็นรางวัลอัศจรรย์น้ำพระทัย พระราชา มามัวเมาแต่กับหญิงชิงชังนักผู้จงรักอย่างเราจะอาสา ช่วยป้องกันเขตขันธสีมาพระราชากลับมาโกรธถือโทษเรา ถ้าหากใครไม่อยากตายไปกับข้าพวกพม่าบุกเข้าได้จะตายเฉา อยุธยาค่อยกลับมากอบกู้เอาขอเพียงเราฝ่าไปได้ไม่ไหวชน อยุธยาถึงคราจะวิบัติ เพราะกษัตริย์บ้านเมืองไม่มาสน ราชการเนิ่นนานมาพาวกวน มัวระคนแต่สตรีเลยมีภัย เป็นผู้นำสมควรที่จะเด็ดเดี่ยวมัวยุ่งเกี่ยวแต่นารีไม่เอาไหน จะบำรุงบ้านเมืองได้อย่างไร ในเมื่อใจหมกมุ่นครุ่นแต่กาม จึงรวบรวมทหารกล้ามากลุ่มหนึ่งตกดึกจึงบุกออกไปไม่ครั่นคราม ฝ่าวงล้อมออกมาได้ถูกไล่ตามหมายดุคามฆ่าให้ตายวายชีวัน ในวันเสาร์เดือนยี่ขึ้นสี่ค่ำผู้ติดตามมีหลวงราช เสน่หา ตลอดถึงหลวงพรหมเสนาพิชัยอาสาด้วยร่วมช่วยกัน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า จึงมุ่งเข้าบุรพาพนาสัน พวกพม่ารามันสั่งทหารมา สองพัน ตามมาทันก็สู้รบครบกระบวน รบหอกทวนของพม่าผู้ระวีฟ้าไพรีพุ่งเข้าไปหมายฟันส่วน จนพม่าหมดห้าวโซเรรวนจบกระบวนก็หัวขาดสาดกระเด็น พระยาตากชนะที่โพธิสังหารพม่ามานอนตายมาลายเห็น ทั้งเลือดแขนขาขาดสาดกระเด็นพากันเกณฑ์มามากมายต้องวายชน คนเหมือนกันแตกต่างกันเพียงชนชาติน่าอุจาดต้องมาตายอย่างไร้ผล เพราะกษัตริย์ของพวกมึงโลภเกินคนลูกน้องตนต้องมาตายไกลแผ่นดิน สินและทรัพย์ก็ไม่ได้ตามไปด้วย ต้องมอดม้วยด้วยหวังในทรัพย์สิน ศพเกลื่อนกลาดเรี่ยราดเต็มแผ่นดินแร้งกากินเป็นอาหาร สารันใจ มองกลับไปดูเขตอยุธยาไม่รู้ว่าจะร้อนเย็นเป็นไฉน คอยก่อนเถิดเคียวจะมากอบกู้ภัยบุกชิงชัยแก้แค้นให้บางระจัน หากพวกเจ้าได้ปืนใหญ่จากเมืองหลวงคงทะลวงพวกพม่าให้อาสัน แต่พวกเจ้าต้องมาตายวายชีวันบางระจันสัญญาแน่จะแก้คืน การสู้รบก็มีอีกถึงสองครั้งเจอจังๆบ้านพรานนกระหกฝืน จะสู้ทนจนกว่าหมดแรงยืนพร้อมจะฝืนสู้ไปได้ไม่ไหวชน จนกว่าสิ้นลมหายใจที่ไหลผ่านหมดลมปราณสิ้นใจตายก็ไม่สน จะต่อสู้ทุกสิ่งอย่างด้วยยอดทน เพื่อปวงชนที่สิ้นใจในสงคราม ยามมีศึกร่วมด้วยช่วยกันรบไม่มีหลบพร้อมสู้อยู่สนาม ไม่หมกมุ่นครุ่นคิดติดแต่กาม เหลือเพียงนามแม้ชีวินจะสิ้นไป ใครทำดีมีแต่ได้สบายสุขเสวยสุขบนสวรรค์ผิวพรรณใส ใครทำชั่วชั่วให้ทุกลุกเป็นไฟเร่าร้อนใจตกนรกหมกไม่พลัน กล่าวว่าจะมาครั้งหนึ่งจึงไปต่อมิรีรอเร่งทัพกลับหลังหัน รีบควบม้าก่อนพม่าจะมาทันไม่กี่วันด้านด้นถึงซึ่งระยอง เจ้าระยองตรองคิดเตรียมกิจศึกหลงผิดนึกตรึกไปใจเป็นสอง ทัพกบทหรือไรหนามาเป็นกอง อีกหนึ่งตรองคิดว่าคงมาดี ถึงกระไรคงไปหมายถามข่าว มีเรื่องราวเป็นเช่นใดในกรุงศรี พระยาตากจึงว่าไปไม่พาทีกรุงหากมีพวกพม่ามา คุกคาม ไม่ช้านี้กรุงศรีคงแตกแน่ ถ้าจะแก้ให้พวกเราชาวสยาม จงมาเข้ากับพวกข้าทุกเขตคาม เราจะนำติดมาฆ่าชิงชัย เจ้าระยองพร้อมยอมแต่โดยดีสละพลีชีพด้วยช่วยแก้ไข พร้อมจะช่วยต่อสู้กู้กรุงไทยขอตามไปฆ่าพม่าผู้ราวี แต่ยังมีผู้ที่คิดจะต่อต้านเป็นผู้ค้านขัดขวางทางวิถี ซุนจาเมืองขุนรามหมื่นช่องมี คิดมิดีลอบเข้ามาฆ่าทำลาย หมายจะเอาชีวีพระยาตาก แต่ก็ยากจนชีวิตนี้จะฉิบหาย ขุนจาเมืองถูกพิฆาตขาดใจตายชีพมาลายกลายเป็นศพจบชีวี หลวงพิชัยอาสาฆ่าห้ามหันชีวิตสั้นขุนจาเมืองหมดเรื่องสี รามหมื่นช่องหนีไปได้ในพงพีถึงบุรีเมืองจันทร์เกือบพลันตาย พระยาตากเคลื่อนทัพไปจันทบูรณ์ตามข้อมูลว่าขุนรามข้ามมาหาย ขอเจ้าเมืองสั่งคนชั่วตัวทำลายจงมอบกายของมัน นั้นออกมา แต่เจ้าเมืองจันทบูรณ์คิดไม่ซื่อ ยังจะได้คิดว่าตนคนเก่งหนักหนา เราก็ตนผู้หนึ่งร่ำเรียนมา ในวิชาก็ใส่องค์เป็นรองใคร ยายจะไปพ่ายแพ้แก่เจ้าตากคงไม่ยากเกินตนจนวิสัย เดี๋ยวจะหลอกเข้ามาฆ่าชิงชัย ให้บรรลัยจะได้รู้ กูก็คน จึงวางแผนเจรจามาต่างๆเป็นหลุมพรางท่าทางวางเหตุผล คิดจะให้พระเจ้าตากนั้นหลงกล แต่บันดลไม่เป็นไรในหลุมพราง พระเจ้าตากรู้ถึงแผนนั้นเสียก่อน คิดต่อกรกับเราจะเอาหมาง คงไม่พันเลือดไทยไหลเป็นทางจะสสางกันอย่างไรจึงใคร่ครวญ ครั้นทหารกินข้าวเจ้าตากสั่งอาหารคลังจงทำลายจากไม่หวน เราจะไม่กลับมาอย่าเรรวน ทั้งขบวนจงไปกินสิ้นในเมือง กลางดึกของคืนนี้เราจะบุกเตรียมรบรุกพังประการก่อนฟ้าสาง จันทบูรณ์ถิ่นนี้เคยเรื่องรอง ต้องสิ้นเมืองทั้งซากฝากอรุณ ตกกลางดึกทรงช้างศึกสีบัญชรเข้ารานรอนชิงชัยให้หัวหมุน พังประตูประการให้เป็นจุด ก่อนอรุณเช้านี้ต้องมีชัย พระเจ้าตากทรงสีกรีธาทัพฝ่ายตั้งรับยิงปืนไฟในสมัย ควานท้ายช้างกลัวพระองค์จะมีภัยมองการไกลจึงหยุดไส้ซึ่งกุญชร ขัดพระทัยพระเจ้าตากเป็นอย่างหนักพระองค์ชักดาบออกไปหมายสั่งสอน ไม่อยากตายจงปล่อยให้สีบัญชรบุกรานรอนฝังประการในบัดดล ควานท้ายช้างเกรงกลัวภัยใจแทบชาติมิบังอาจรีบปล่อยช้างไม่รั้งหน โอจิตใจของเจ้าตากใหญ่เกินคนสามัญชนทั่วไปไม่เทียมทาน สีบัญชรพังประการเมืองจันทร์แตกบุกเข้าแลกทหารเสือเกื้อประสาน สามัคคีเข้ารุกล้อมรบรอนรานประจันบานรบวิ่งเข้าชิงชัย ในไม่ช้ายึดเมืองจันทร์ได้สำเร็จทั่วทั้งเขตรวมทหารชั้นไหนๆบ้างถูกจับบ้างสู้ต่อก็บรรลัยรวมศึกภัยต่างมากมายผู้วายชน หลวงพิชัยได้หัวขุนรามหมื่นช่องคนชั่วต้องโดนตัดหัวสักสิบหน ทรยศต่อแผ่นดินต้องสิ้นชน เห็นแก่ตนต้องเอาหัวเสียบประจาน ทรงถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเป็นราชาภิเษกเอกประสาน เพื่อกอบกู้กรุงไทยให้ยืนนาน เมื่อถึงการสำราญสุขในแผ่นดิน เลื่องลือไปในเขตทุกโมงยามทรงพระนามสมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นบรมองค์เอกเจ้าแผ่นดินจะกู้คืนอยุธยาเอามาคืน กดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ